มึงเอา
เบิ่งบ่อันเสียหลังเบิ่งบ่
บิวบองผมมาก็หัวปลาคอเอาหัวเอาหัวปลาคอมาให้วะหัวปลาคอมาเป็กเคยเบิ่งเส้นลังมือนี่
อุ้ยบ่เคยเบิ่ง
โอ้บ่ได้เลย
รู้จักแต่โซฟาสบายดี people วันนี้นะครับผมมาเดินเล่นนะครับ นี่นะครับ กับเพื่อนๆของผมนะครับ นี่นะครับ
คือสอง
เออ
นึงนึง
เบิ่งไปเบิ่งมาอยากอายอยากของ
บ่เห็นมีเลย
ฮะ
เห็นมีเลย
สุริยะอยู่บ่เห็นช่อง
โอ้แชร์แชร์ลิงก์มาดีแชร์ลิงก์มาแชร์ลิงก์
ช่องเด้ช่อง
เออใช่ไหมใช่ไหมเขาเขาไปเต้นเขาไปเต้นกลางโรงอาหารอ่ะ
อะครับอย่ามันนอกเลยครับ
เขาไปเต้น
อะไรฮะ
เขาไปเต้นโกโกวาในโรงอาหารน่ะ ดังแป๊บเดียวผู้ติดตาม
มันจะดังเร็วเกินไหมอ่ะ
ผู้ติดตามขึ้นแปดร้อยล้านคนเลย
มันจะเร็วเกินไปไหมวะฮะ
เดี๋ยวมีมีมีแหลงภาษาไทยน้อง
เออกูหาหลอกขับพี่หนุ่ม
เฮ้ยแดดเผาสิดอกจะกระเซ้าเทพขี้โก้
อย่าหาหลอกขับดินี่
เทพขี้โก้มาหลอกขาบ
มีเสือ เสือใบนะครับ อันนี้ก็เสกโลโซ
เอาเอาเอาเสือถึงหมดกัน
เสียเอ้ย
นี่คืออะไรนะวะ
โอ้ยยังขี่ยังวะ
ขี้ไก่
มาถ่ายดิ
นี่นะครับคือขี้ของคุณเสือนะครับ
หมดเบียกก็ตายขี่เลย
ดังดังแน่นี่ดัง
อืม
ทุกขี่เล่นนี่แห่งดังกว่าเก่าเลย
เบิ่งบ่อันเสียหลังเบิ่งบ่
เบิ่งอยู่
มันเป็นจังไดคิดว่า
ก็ก็เสี้ยนลังอะเป็นเสี้ยนเสี้ยนลัง
บ่คิดว่าเราเป็นคนจังได
แล้วก็มันคนมัก
สิแตก
มักที่เรา
อีเหลา
เออ แล้วก็แล้วก็ส่ำนั้นแหละ
ซำนี่
มักม่วนหาเลาะ
ม่วน
ไปกรุงเทพไปเข้าป่าแล้วแต่เราสิไป
ว่าเราเราเว้าเป็นเนาะ
เออ
เราบ่เมื่อยบ่เนาะเราไปถ่ายคลิปแบบย่างโพด
โอ้ยเราได้เงินหลายนั่นน่ะแต่ละคลิปหรอก
เออเนาะเราเราคันบ่มีเงินเราบ่ย่างดอก
บ่มีเงินเราก็ไปชีวิตปกติเราแหละ
ตื่นไปก่อนครับ
ผิดระเบียบ
ไปหาเด็กเขาเจ้า
อ๋อมันเข้าคอสั่นมันเข้าคอคอสั่น
เปิดมันได้เนาะ
ผู้หญิงเขาเจ้าก็เรียนนั่นก่อสร้าง
มีหญิงไงหลายคู่ปี
เจ้าเขาเรียนอิหยังวะผู้หญิง
ก็สา
บ่เขาเจ้าสิไปต่อ
ต่อวิศวะแหละเขาเนาะเออ
อ๋อมีแต่จริงๆแน่เนาะ
ท่านวิวองเดินสายท่านวิวอง
อืม เราก็ เราก็นั่งง่อมอยู่หลังห้องเลยเราสามคน นั่งนั่งง่อม
อย่าว่าจักสันแม่งเลย
นั่งนับนิ้วผู้ถามยังนับนิ้วเขาเลยเหรอฮู้เรื่องหยังนำเขาเจ้าดอก
มันเรื่องจริงวะ
ให้ผู้หญิงตรวจต้องมานั่งโซเลกันไปตรวจนำบ่
ไปไปก่อนนะครับปะ
โอ๊ยบ่เรียนบ่เรียน
โอ้เอาเป็นคนดีนี่เพิ่นเขากวาดกับอีโตนเขานี่กว่า
โอ้ยมึงมึงเขาเจ้าหัวจะคนเลยมึงเนี่ยไปหาแย่งเขาเจ้าเป็นคนดีเด้นี่เป็นคนดีเด้นี่
คนดี
เออบ่อยากแย่งมาเจ้าเฮ็ดงานนี่
เนาะเขาบ่ได้แย่งเขาดีเลย ว่าใหญ่บอลใหม่ดีกว่าวะ
นี่แหละบอสนี่แหละดีแล้วมด
มันหมดเว้ย
มดกัดกำลังดีแล้วมันขั้น
มันกวนเนาะคนพวกนี้เนาะมันแปลกเนาะ
อุ้ยอุ้ยเปลี่ยนเลย
คือทิมกระเป๋า
หมดกัดจนหลอน ไปไปเปลี่ยนลงหนังปะปะปะ
เหมือนดี
เฮ้ยบิ้ว
แต่กูเลยสิอยู่เว้ย
นั่งวะนั่งเบิ่งเขาเจ้าเจ้าเอ้ยมือจะเกิดเหลือยังไง
มึงบ่ไปซอยคนนี้วะ
โอ้
นั่นดิหมอหมอน่ะหมอน่ะก่อสร้างมันน่ะ
ฮะ
น่ะ
ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงวะน่ะ
ผู้ชายผู้ชาย
ใช่แท้
เออ
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาเออเจ้า
หมด
เอาท่านพี่บ้องถือลุ่ม ท่านวิวบ้องผมมากก็หัวปลาคอ เอาหัวเอาหัวปลาคอมาเลยวะหัวปลาคอมาปิก
เอาบ่คอ
หัวปลาคอพอจักสิ
ยังบ่บ่คอ
หัวปลาคอมันก็คือเหล่าขาวอุ้ยบ่เคยเบิ่งเส้นลังมือนี่
อุ้ยบ่เคยเบิ่ง
โอ้บ่ได้เลย
กูจักแต่โซฟาเอาอันนั้นมานะเอาบักอัน40พู้นเอา40พู้น
โอ้ก็แต่ว่าเดี๋ยวมึงไปกวดตอนนี้เขาเดี๋ยวยังไปยืนเต้นน้ำกันอยู่นะ
เออเขาก็ยาวแบบอย่างเขาตีแหละ
ยังบอกว่าเจ้ากันไม่เห็นอุ้ยแมง
เออไปซอยเขาไปไปไป
เออไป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 สั่นพี่บอก
ซอยเขาดีกว่าอย่ามาหาเฮ็ดจังซี่มันเออมัน
ว่าเฮ้ย เอออาอาชีพเราอยู่ดูกูหูนี่ดอกไปไหม
มันมันบ่ดีนะเข้าใจบ่
อาชีพเราไม่ดู
เออเฮ็ดเฮ็ดซอยเขาแหน่มันก็ได้เออ
กระเบื้องเขาหนี้เขาก็ยังคือไม่ควรเล่นซื่อๆดิ
เออแบบเราก็อยากซอยเขาเนาะเพราะว่าคันเราบ่ซอยเขามันเขาสิเว้าให้เอานะ
อืม เราไปอ่ะ
เราก็
stop คลิปไปก่อน stop คลิปไปก่อน
เราเราก็ต้องเป็นคนดี
สังคม
เข้าใจเออเอาอย่างนี้กันก็ได้
โอ้ยเอาไปน้ำเปลี่ยนเพื่ออะไรเกิดยังรอดูไลฟ์
เออเขากวาดเนี่ยไปเหยียบอีกเลยโมนี่
ก็ตกว่าเขาไปเยี่ยมเลย
แป๊บหนึ่งครับ สบายดี people วันนี้นะครับผมมาเดินเล่นนะครับ นี่นะครับ กับเพื่อนๆของผมนะครับ นี่เราก็จะไปที่แผนกกันนะครับผมมานะครับ
คือสองดี
เออไปก็มาอยากอายอยากคอง
ไม่เห็นมีเลย
ฮะ
เห็นมีเลย
สุริยา
ยากกันตรงไหนวะ
ฮะสุริยาเราเสือสรุ
ก็ซื้อกันเลย
มึงก็บ่เห็นล่ะมึงก็บ่เห็นช่อง
โอ้แชร์แชร์ลิงก์มาดีแชร์ลิงก์มาแชร์ลิงก์
ช่องเด้ช่อง